เด้อ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวนิสเอเมจา in Italy ค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะแล้ว
เอา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บ่าวขุนกสิพามาเก็บ ยอดฮอปหรือว่าบุส การโดรีนะครับผม ภาษาอิตาลีเขาเอิ้นนะครับผมเดี๋ยวมาบังว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ บางคนก็สิยังบ่ทันได้เห็นนะครับผมแล้วก็บางคนก็ยังเก็บบ่ทันรู้นะครับว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะครับ ฟังไกลๆก็จะเป็นมาดามอิตาลีนะครับ กำลังเก็บยอดฮอปอยู่ครับหรือว่าบรุสการโดรีนะครับ วันนี้มาแถวบ้านมาดามอ้อยนะครับผม อีกฝั่งฝากนึงของมาดามเอนะครับผมวันนี้ แต่ว่า ยอดฮอปของเฮามื้อนี้เต็มป่าแล้วครับผมแต่ว่าก็จะเอายากในจังหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในหนามนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเก็บของมาดามอิตาลีกันนะครับ แม่บ้านเพิ่นกำลังเอาไม้เคลียร์ครับผมเอ้า มีเวนิสด้วยเหรอโอ้โหเวนิสไปเก็บกับแม่จ๋าแล้ว
วันวันนี้วันนี้วินนี่ไปขี่จักรยานอยู่ อยู่ อยู่อะไร
อยู่อะไรครับอยู่บ้านพี่อ้อยเหรอ
อยู่บ้านพี่อ้อยค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ
อืมเอาได้นะแต่ว่าระวังนะถ้าลงไป
มาโชว์หน่อยเนี่ยเป็นยอดแบบไหนโอ้ยอดอวบมากเลยค่ะ
ระวังนะ น่าจะใส่ไอ้นั่นมา ไม่ได้ใส่
นี่ครับมาดามพันเก็บไม่ใช่ยอด
อืม
อวบๆครับ
อวบอวบจังใด
อืม อวบอึมมากนะครับ
บ่ทอคนบ่บ่ทอคนเก็บ <laughs> อวบจังใดก็บ่ทอคนเก็บ
อวบ ทั้งอวบทั้งอึมครับ แม่บ้านเพิ่นกำลังไปเก็บนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเถานะพี่น้อง เป็นเถาเป็นเครือนะครับ ระวังตีลังกาลงไปนะ เอาไม้ค้ำยันนะ
อืม ระวังหัวสักตรงฝุ่น
ไม้ ไม้หักก็จะเจ้า
ไปเจอกันอยู่
ไปรับ
<laughs> รับกับบ่ทัน
ไปรับข้างทางตรงนั้น
เอ้าพี่ไปไปไหนล่ะ
นี่จะเป็นลักษณะ ยอดฮอปของเรานะครับผม อันนี้ก็บ่อวบปานใดนะพี่น้องกะติเหี่ยวๆนะแต่ว่าก็ สามารถกินได้นะครับผม ลักษณะของผักยอดฮอปนี่กะติเป็นเครือนะพี่น้องเป็นเครือเป็นเถานะปกติมีหนามในจังน้อยนะครับผม อยู่นี่เพิ่นกะติมักเอาไปกินกับไอ้ลวกกินกับน้ำพริกนะครับ เฮ้กระเมียว แล้วก็ติไปเอาใส่ไข่นะผมไข่เจียวเพิ่นก็ติไปสับๆแล้วก็เฮ็ดไข่เจียวกันนะครับ รสชาติก็ตีกรอบๆหวานๆนะผมกิน กินดิบกินสุกก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนมักนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ยอดฮอปนะครับ ยอดฮอปนี่เกิดทั่วไปนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ริมคลองหรือว่าริมหัวนะครับผม แถวอิตาลีก็จะเห็นทั่วไปนะครับ อยู่ร้านเพิ่นก็จะขายแพงนะพี่น้องประมาณสิบ กว่ายอดนี่ก็ เกือบร้อยบาทบ้านเฮานะครับ อยู่นี่เขาจะเอาไปกิน เป็นสลัดแล้วก็ อาจจะเอาไปใส่ ข้าวนะครับผมอยู่นี่เขาจะเรียกว่าริซอตโต้นะครับผมไปหั่นหั่นใส่นะครับ หลายคักข้างล่าง เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิพาไปเอาตรงที่มันเก็บง่ายๆนะครับผมตรงนี้ก็ที่ เป็นปลาหนามแล้วก็เป็นปลาตำแย่พร้อมนะครับ มันก็ที่เก็บยากในจังหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาขึ้นไป ข้างบนอีกจังหน่อยครับเพราะว่า มาดามอิตาลีเพิ่นก็ขึ้นไปก่อนแล้วครับผม
Vieni!
มีอะไรคะ
Tengo io!
โอ้มีหนามไหมลูกอาจับดีๆค่ะบราวะค่ะ ไม่เป็นแม่จ๋า โอ้โหโอ้โหไปทำอะไรกันคะ
ทำวิดีโอ
มาทำวิดีโอเหรอลูก โอ้โหเยอะจังเลยแถวนี้ อยู่นี่ก็จะมี ผักลิ้นแลนด้วยนะคะบางคนก็ยังจะไม่รู้จักครับพี่น้อง
เอา
นี่ครับผม
เอา
นี่เป็นผักลิ้นแลนนะครับ
เซียวรีนาโดไปไหน
เซียวรีนาโดยังไม่มาลูก อันนี้ก็จะเป็นผักลิ้นแลนนะครับหรือว่า เบาคุณจะเป็นผักตำลึงนะครับ ก็เสียวมาลวกกินกับน้ำพริกนะพี่น้องแล้วก็ เสียวไปใส่แกงน้ำไม่นี่ก็ถือกันแต่กันครับพี่น้อง แต่ว่าผักชนิดนี้ก็ สิมีพิษสะสมนะครับแต่ว่าเขาก็ บ่ต้องกินหลายนะครับกินน้อยๆ ใส่แกงน้ำไม้นี่ก็ พิษมันก็จะเหลือน้อยลงนะเพราะว่ายานางนี่ก็ เสียในพิษของ เออผักดินแลนนี่ลดลงนะครับผม อ่ะไปกันต่อครับ วันนี้วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่แล้วมาเลย
อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงลูก
ลูกน้อยน้อย
ตรงข้างทางนี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ป่านะครับพี่น้องลูกก็จะน้อยๆครับ นี่ครับผม
เหม็นเห็ดเหม็นเห็ดอันอันซากสัตว์ไหมเธอ
ซัมกิตาเนี่ย มีคนเยี่ยวใส่หรือเปล่าเนี่ยเอาไหมลูก
ป้าป้าป้าเก็บเพราะว่าวีนิ กลัวกลัว
กลัวอะไรคะ
กลัวมันคัน
กลัว
กลัวมันคัน
เอ กลัว
รัดเหม็นเห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดที่มันเหมือน
กลัวต้นขัน
ซากสัตว์ตายอ่ะ อืม มันเป็นดอกยังไงเหรอพี่อ้อย
นี่ครับผมสตรอเบอรี่ป่านะครับลูกน้อยๆครับพี่น้อง
ที่มันขึ้น สีขาวๆมาแล้วก็ดำ
รสชาติก็จะเปรี้ยวอมหวานเอาไว้กินให้ท่านผู้ชมดูนะลูกมันเป็นแบบไหนคะ กินดูสิเปรี้ยวไหมคะเอาอ้ำๆเลยค่ะอืม
เรือ
อ้ำคำใหญ่สิ อร่อยไหมคะ
อ่าค่ะ
อ่าเสียงดังๆค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหไป
อย่ากินหมด
โอ้กินหมดไหมคะ เอากินหมดเลยค่ะโอ้โหใส่ปากหมดเลยเหรอ เก่งมากค่ะเอาเดินลูกไป
สองดอกเลยสองดอกแม่กับลูกไปดูสาม
เดินข้างทางก็มาเห็นเห็ดนะพี่น้อง
นู่นนู่นนู่นขึ้นไปนู่นไปดูดิ
ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ดนั่นแหละนะ
แม่จ๋าแม่จ๋า
ไม่รู้แมนอยู่ข้างเด็กคนเอามาเป็นเห็ดเผือกมันลอยออกอ่ะ อ๋อไม่เลย
ช่วงนี้อากาศจะเริ่มร้อนนะพี่น้อง เห็ดก็จะเริ่มออกนะเห็ดเบื่อ
ป๊าป๊าขึ้นดีๆ
ผ้าโอ้ย
ขึ้นดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวลื่นล้มแล้วแล้วก็ตก
คะ โอ้ตก
แล้วก็ andiamo ospedale ให้แม่จะ vedere นะ vedere macchina
ว้าย โอ้เห็ดหน้าแร่ครับ เห็ดหน้าแร่พี่น้อง นี่ที่เป็นเห็ดหน้าแร่นะครับผม เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วฝนตกนะครับ กระเทียมเนี่ยมัน เพื่อนมันเชื่อนนะพี่น้องแล้วก็อากาศมันร้อนก็พอดีครับผม อากาศได้เห็ดก็ออกนะครับเห็ดหน้าแร่นะครับ สงสัยเห็ดเผิ่งจะเริ่มออกแล้วพี่น้อง เดินต่อครับ โอ้โหนั่นนั่นโชว์
โชว์ดิ
โชว์ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห ลูกใหญ่จังเลยลูกอ้ามค่ะ
ไม่ ไม่ใหญ่เล็ก เล็ก
อ่าเล็ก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 อ๋อ
เล็กเล็ก
สตรอเบอรี่ป่าก็นี่แหละลูกมันลูกแค่แค่นี้ค่ะ อ้ามค่ะ
โอ้
น้องฟาเยนเต้อ้ามอ้ามค่ะ
ป๊าป๊า
ที
สวย
กราเซกระเมียวอ่าอ้ามอ้ามสิคะ
สวยด้วย
อ่าสองสองลูก โอ้โหเปรี้ยวๆไหมคะ
เปรี้ยวเปรี้ยววิ วินี่ก็วินี่ชอบเปรี้ยวนะ
อ่าชอบเปรี้ยวก็กินค่ะโอ้โห ปลากินด้วยนะคะ
แต่ว่าอันนี้ไม่เอา
อืม เปรี้ยวจังเลย
เพราะว่า
เปรี้ยวๆจ้ะ
แต่ว่าวินนี่ชอบเปรี้ยว
อ่าชอบเปรี้ยวนะคะ โอ้โหหน้าตาเปรี้ยวมากค่ะ
หนูอยู่ไหน
นี่เป็นต้นเกาลัดที่ใหญ่ที่สุดนะครับบริเวณนี้นะพี่น้อง กี่คนโอบนี่ไม่ใช่สิบคนนั่นเหรอ
ป๊าป๊าไม่ต้องไปไกลนะ
ถ้าไม่ใกล้ลูก
ไม่
ประมาณ
ไม่ต้องไปไกล
โอ้มันใหญ่มากเลย
ประมาณสิบคนโอบนะ ถ้าถ้ารวมโคนมัน
อืม
แม่จ๋าวินนี่ไม่ไป
เออ
ต้นใหญ่ครับพี่น้อง
ไม่ไปหรอกอยู่กับแม่
ไม่รู้ว่าจักร้อยปีนะครับนี่
ต้นนั้นก็
มันใหญ่มากนั่น
บางไปหน่อย แต่ต้นนี้ใหญ่สุดๆใหญ่
ดูกิ่งมันนี่
วินนี่ไม่ชอบงู
อืมไม่ใช่งูหรอกลูก
พี่อ้อยกับบอมา เอาไว้ยืนตรงนี้ใกล้แม่จ๋าลูก
มายืนข้างหน้านี่อ้อย
หืม
อืมยืนข้างหน้านี่
ทางไหน ตรงนี้เหรอ
เออจะได้ดูใหญ่อายืนตรงนั้นนะโอเค
แม่จ๋า
ตรงนี้เหรอ
อย่าไปใกล้งู
เออ
ไม่ใกล้
โอ้โหต้นใหญ่จังเลยลูก
โอเค
เอายืนยืน
ทำแบบนี้
No chorizo.
อบๆหน่อย อืมยืนอบๆหน่อยดิยืนอบๆอบๆได้ไหมเนี่ยอืม
ยังไง เอาขาลงสิลูกหนูหนูมายืนตรงนี้นี่นี่มายืนใกล้ๆพี่อ้อยมามาลูกมา
ไปยืนใกล้พี่ออยไหมลูก
เดินไปเดินไปมา แขนมามือมา
โอ้โหโอ้โห
อ่า
กว่าจะได้ภาพสวยๆทุลักทุเลมากนะครับ
อ่ะยืนยืนยืน อ่ะแม่ก็ยืนใกล้ๆแบบนี้
โอ้โห
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ยืนยืนดีๆยืน
อ่ะมองป้ามองป้าโอ้โห
ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊า
มองป้าค่ะมองป้าค่ะโอ้โหโอ้โห
อ่ะยิ้มค่ะ
หนึ่งสองสาม นี่ก็เป็นตำแยฝรั่งนะพี่น้อง ก็ถ้าคนที่กินก็กินยอดอ่อนๆมานะครับผม แล้วก็ถ้ามันแก่เนี่ยเขาติดแตะเขาติดต้องติดจับเนี่ยมันติคันนะพี่น้อง ก็บางคนก็บ่มักมันไหนนะครับบางคนเขาก็ เสียวไปเป็นยานะพี่น้องคนฝรั่งนี่เขาจะกินเป็นสลัดนะครับ สวยงามคนมาสออกดอกครับพี่น้องออกเต็มเลย ตอนนี้บ่าวคุณก็วกมาเก็บ ตรงโค้งแรกนะครับผม ยอดอวบครับ ผลครับพี่น้อง แต่มันก็เอาไว้นะเพราะว่านี่มันเป็นปลาหนามนะครับผม บ่าวคุณก็จะเอาตรงที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับยอดนี่อวบครับพี่น้องอู้ยเอาเกือบบ่ถึง นี่ครับผม มื้อแลงก็จะเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะครับผม แต่บางคนมันก็มัก เอาไปใส่ไข่นะครับไข่เจียว โอ้ยอันนี้เอาได้สบายนะพี่น้องดู ยอดอวบขนาด เขาป้าตำ <laughs> เขาป้าตำแย่ โอเคครับผม แม่บ้านครับมาดามมันไปนะครับผม เอ๊ะ นี่ครับ ยอดฮอปหรือว่าบสการโดลี่นะครับผม วันนี้บ่าวคุณก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็แวะมาเยี่ยมมาดาม อิตาลีนะครับหรือว่ามาดามอ้อยนะพี่น้องก็พากันมาเก็บนี่ครับผม ยอดฮอปนะครับหรือว่าบริการโดรี่นะครับโอ้เว้ายากครับ นี่ครับผม จากนั้นก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยได้หลายนะครับผม สวัสดีครับผม